สวัสดีครับ วันนี้ผม GGMON คนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาทำงานเก็บผลไม้กันนะครับ มีอยู่สองอย่างนะครับ ส้มกับแอปเปิลนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีคนขับรถนะครับ ส่วนตัว เดี๋ยวเขาจะพาไปเก็บส้มนะครับ มา ไปเก็บส้ม ไปเก็บส้ม เก็บส้มครับน้อง ไปเลยไปเลย นี่ผมพัฒนาแค่ไหนดูเอา ปิดเสียงเกมแป๊บ เสียงเกมโคตรดังอ่ะบอกเลย ไอ้เหี้ย ตอนนี้เด็กกระโปงกำลังพาไปที่เก็บส้มนะครับ นี่ ไอ้เหี้ยครับ ดูดูดู ขับโคตรเฟี้ยวอ่ะ จัดฉากตั้งนานอ่ะ กว่าจะได้อ่ะ บอกเลย ตกน้ำปะเนี่ย ถนนถนนยิ่งมืดมืดอยู่ ไอ้เหี้ย เอาเอาไปไหนเนี่ย ไปดูปะเนี่ย เดี๋ยวดู จี พี เอส แป๊บนึง เก็บส้ม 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 เก้าร้อย เมตร ไหนวะ เดี๋ยวดูในแผนที่ก่อน ก็ไม่ไกลนะเนี่ย มันไปถูกปะวะ อยู่เทียมนี้อ่ะ เดี๋ยวผมขอ ไอ้เหี้ยขับชนด้วย ขอขอไม่ว่าน้องเขานะครับ น้องเขาน่าจะ อุ้ย วาร์ป ไอ้เหี้ยกระตุก เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ไปถึงนะครับ แป๊บนึง อ่ะ ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่จุดเก็บส้มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บส้มให้ดูนะครับ มาเก็บส้ม มาเก็บส้ม เนี่ย ต้องเรียกเด็กหน่อย มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เก็บได้ประมาณทั้งหมด ยี่สิบ ลูกนะครับ เดี๋ยวเก็บให้ดูเลย เดี๋ยวผมไปเก็บแอปเปิลต่อนะครับ หลังจากเก็บส้มนะครับ เดี๋ยวเก็บสักห้า สักยี่สิบลูกอะให้เต็มกระเป๋า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้เงินกี่บาท เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เก็บส้มเสร็จนะครับ รอแป๊บนึง อุ้ย พอสังเกตนะเนี่ย โหนเหมือนลิงบาบูนเลย อู้เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก ไอ้เหี้ยโคตรเวอร์ ดูดิครับ skin กูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ผมลืมบอกนะครับ skin ผมมัน bug อะ ไม่ได้โปรนะ ไม่ได้โปรบอกก่อนนะ ไม่ได้โปรเลยนะ พูดความจริงสาบานสามล้านเปอร์เซ็นต์เลย อ่า เดี๋ยวเราไม่ไม่นอกเรื่องดีกว่า เดี๋ยวรอไปตอนที่เก็บเสร็จแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ อุ้ย ดูนะครับ เด็กนี่มันถือไม้เบสบอล มันเตรียมจะฟาดหัวผมแล้วอะ ดู ตอนนี้ผมโคตรเสียวเลยว่ามันจะฟาดหัวผมเปล่าอะ โคตรเสียวเลย ไอ้เหี้ยเหมือนลิงบาบูนสองตัวเลยอะ บอกเลยไอ้เหี้ยโคตรกระโปงเลยอะ ไอ้เหี้ยตอนนี้ได้เท่าไหร่วะ อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่วาร์ปมาได้ไงเนี่ย ทุกคนเห็นเปล่า ไอ้เหี้ยนี่วาร์ปมาได้ไงอะ ตกใจไอ้เหี้ย นึกว่าโปรไอ้สัส หรือว่ามันเป็นโปรวะ ไม่แน่วะ ตอนนี้เรามาเช็คกันก่อนนะว่าได้กี่ลูกแล้ว ไหนวะไอ้เหี้ย ส้ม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 อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เอาหาส้มไม่เจอ ได้สิบเอ็ดลูกแล้ว ตอนนี้ประมาณครึ่งทาง เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จแล้วละกัน พูดว่าตัดไปตอนเสร็จแล้วก็ไม่เสร็จสักที โอ้ คราวนี้จริงแล้ว ไม่รอเล่นแล้ว พูดความจริงเลย มา ตอนนี้ก็ทำการเก็บครบเป็นยี่สิบอันแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเด็กกระโปงก่อนนะ ไปหรือเปล่า ไปแอปเปิลไปแอปเปิล แอปเปิลไอ้ นี่เก็บเสร็จสองคนละ ทุกคนอ่ะมีเปล่าอ่ะ คนขับรถส่วนตัว ดูเอาดิ ผมจ้างมาพันล้านอ่ะ ดูเอา ไอ้เหี้ย สตาร์ทรถติดป่ะนี่ ไอ้เหี้ยใครทักมานี่ กลุ่มโคตรเลื้อนอ่ะ บอกเลย นี่ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ถึงแอปเปิลนะครับ เดี๋ยวทุกคนหาจุดไปเองก็ได้นะครับ แต่ผมมีคนขับรถส่วนตัว ไม่จำเป็นต้องดู จี พี เอส นะครับ โอ้ เวอร์เกิน ไอ้เหี้ยขับถูกทางปะเนี่ย เดี๋ยวผมตัดตอนที่เก็บแอปเปิลกันเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเก็บแอปเปิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่มาดู ลงรถก่อน เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะโหนเหมือนลิงบาบูนอีกเปล่า ไอ้เหี้ยโคตรกระโปก อุ้ย ไอ้เหี้ยบาบูนสองตัว ไอ้เหี้ยใครคิดท่าเนี่ย ไอ้เหี้ย ทำไมไม่เอาไม้ข่อยวะ ทำไมมึงต้องไปปีนด้วยวะ กูสงสัยว่า มัน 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 มันไม่เข้าใจ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เก็บแอปเปิลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคน เนี่ย แป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวค่อยตัด เดี๋ยวค่อยตัดสักแป๊บ เดี๋ยวเราขอพูดก่อนนะครับว่า เดี๋ยวเราจะไปที่ อ่า ตลาดนะครับ แล้วก็เราไปลองขายกันดูนะครับว่าราคาของตลาดตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ ว่าเราจะได้กี่บาทนะครับ อืม เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวขอตัดไปตอนเก็บเสร็จก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเก็บ เอ้ย เก็บ ไม่ใช่เจ็บ โอ้ พูดไม่รู้เรื่องเลย ตอนนี้ใกล้จะเก็บ อ่า แอปเปิลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือลูกสุดท้ายแล้วนะครับ <coughs> เจ็บคอ โอเค โอเค ไปกัน ไปกัน นี่ มีคนขับรถส่วนตัวแบบแบบผมอ่ะมันก็ดีอย่างนี้แหละ ไม่ต้องคอยไปไหนมาไหนเองอะครับ หลังจากนี้จะมีคนขับรถส่วนตัวเกือบทุกคลิปเลยนะครับ นี่ดูดิ ไอ้เหี้ยไปถูกป่ะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยชนรั้วเข้าไปเรื่อย มา เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ถึงตลาดแล้วนะครับ และเรามาลองคำนวณกันนะครับว่าเราจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่กันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ อ่า ขอตัดภาพไปตอนนั้นเลยนะ อ่า ตอนนี้ทุกคนผมก็ได้ทำการถึงตลาดนัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยดูเอา ไอ้เหี้ยจอดรถจอดรถอย่างเอออะไอ้เหี้ยรถโคตรพุ่ง มึงเป็นชีวิตจริงมึงตายไปแล้ว ไอ้เหี้ยขับเข้ามาด้วย จอดถึงที่อะครับ ดูดิ คนขับรถผมเวอร์แค่ไหนอะไอ้เหี้ยเวอร์เกิน เดี๋ยวไอ้เหี้ยมะเขือเทศ โอ้ ลืมเก็บมะเขือเทศ เดี๋ยวค่อยคลิปหน้าละกันมะเขือเทศ วันนี้เรามาขายแอปเปิลกันก่อนนะครับว่าได้กี่บาท ลูกละแปดสิบเจ็ดหรอ มันมีขึ้นมีลงนะราคา ตอนนี้กำลังกลางๆเลย ขายไปเลย อุ้ยพันเจ็ดได้อยู่ แล้วก็ส้มประมาณ ไอ้เหี้ย ส้มทำไมราคามึงตกจังวะ ขายไปได้พันแปด กำไรรวมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่านะครับ ตีไป สามพัน ก็ได้ ตอนราคาขึ้น วันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไอ้เหี้ยจบคลิปดิ ยืนเฉยๆ เดี๋ยวกูบอกให้ยืนเฉยๆ ไอ้เหี้ยจบคลิป จบคลิป นี่มีการบอกด้วย อ่า ทำการจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้เราก็ได้กำไรอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะครับ รอราคาขึ้น อ่า แล้วก็พูดที่อะไรต่อวะ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม ซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ จุ๊บมาทุกคนนะครับ รักนะครับ เอฟ ซี ทุกคน ติดตามกูด้วยสัตว์อย่าดูสิ่งเดียว ไปละครับ บ๊ายบาย
อุ๊ย ก่อนจะไปนะครับ ทุกคนช่วยมาสนับสนุนผมทางนี้ด้วยนะครับ สามารถติดต่อผมได้ทางเฟซนี้นะครับ